สวัสดีครับ ผมนันทพลมาเสือจากช่อง ฮัลโหลพาเพลินนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกับสิ่งมีชีวิตที่จะมาช่วยเพื่อนๆกำจัดตะไคร่ในตู้นะครับ แล้วก็เป็นอันตรายกับปลาและก็ต้นไม้ของเพื่อนๆน้อยที่สุดนะครับ น้อยกว่าพวกซักเกอร์หรือปลาดูดนั่นเอง นั่นก็คือเจ้าน้องหอยในที่นี้ของเรานะครับ เราก็จะนำเสนอเจ้าหอยแอปเปิลนะครับ หอยแอปเปิลเนี่ย มีความน่ารักนะครับ แล้วก็มีสีสันที่หลากหลายนะครับ มีทั้งสีม่วงสีขาว สีออกคล้ำๆหน่อยนะครับ มันค่อนข้างมีหลายสีเนอะเวลาโดนแสงไฟก็จะมีความน่ารักความสวยงามนะครับ แล้วก็ลักษณะตัวเวลาเจริญเติบโตเนี่ยมันก็ประมาณลูกปิงปองนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างรวดเร็วนะแล้วก็มีประโยชน์นะครับในแง่ด้านการกินตะไคร่ดูดตะไคร่แล้วก็กำจัดซากพืชซากสัตว์ที่แบบว่าเราลืมเอาออกจากตู้เนี่ยน้องก็จะช่วยได้นะครับทีนี้การเลี้ยงหอยแอปเปิลเนี่ยมันจะต้องมีข้อระวังอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อย่างข้อแรกก็คือน้องขยายพันธุ์แบบไหนนะครับ น้อง หอยแอปเปิลเนี่ยก็จะขยายพันธุ์โดยแบ่งนะครับ เป็นเพศผู้กับเพศเมียเนอะเพศผู้เนี่ยมันก็จะ การแยกหอยชนิดนี้มันก็ค่อนข้างยากนะครับ แต่เพศผู้เนี่ยเวลาผสมพันธุ์เนี่ยเท่าที่สังเกตก็คือเขาจะมีเดือยนะครับ เข้าไปผสมพันธุ์กับตัวเมียเนาะพอผสมพันธุ์ไปแล้วเนี่ยตัวเมียเนี่ยก็จะขึ้น พ้นน้ำนะครับ ออกไปวางไข่นะครับ ตามแบบขอบกระจกเนาะแล้วก็ พวกใบไม้อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ อาจจะประมาณที่ผมเจอก็คือประมาณ 5-6 นิ้วเนาะเราต้องเว้นขอบตู้ไว้นะครับ เพื่อให้หอยชนิดนี้ขึ้นไปวางไข่หรือว่าใส่ตะข่ายกันไว้นะครับ ไม่ให้น้องออกไปวางไข่นอกตู้แล้วก็ตกลงมาตายนะครับ ส่วนที่2นะครับ นอกจากเรื่องการดูเพศการวางไข่ของหอยแล้วนะครับ ส่วนที่2ก็คือ ช่วงแรกๆในการเลี้ยงเนี่ยเวลาเราไปซื้อมานะครับ เราเอามาใส่ตู้เนี่ยหอยเนี่ยเขายังไม่คุ้นน้ำนะครับ ยังไม่คุ้นสถานที่หรือว่าอาจจะโดนปลาอื่นรังแกนะครับเขาอาจจะเริ่มรำคาญเขาก็เลยนะครับ จะคลานออกนอกตู้นะครับ ฉะนั้นในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยนะครับ ก็คือเราควรจะหาตะข่ายหรือว่าอะไรเนี่ยมากันนะครับ ฝามาปิดไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับ เขาจะได้คุ้นชินกับบรรยากาศนะครับ ในตู้น้ำในตู้ไม้น้ำหรือตู้ปลาของเรานั่นเองนะครับ แล้วพอเขาคุ้นชินเนี่ยเขาก็จะไม่คลานออกไปข้างนอกนะครับ เรื่องที่3ก็คือเรื่องอาหารของเขานะครับ หอยชนิดนี้เนี่ยไม่ได้มีความยุ่งยากในการเลี้ยงนะครับ อาหารของเขาเนี่ยก็เช่นพวกอาหารจมนะครับ ก็จะกินง่ายสุดนะครับ ก็คืออาหารพวกอาหารกุ้งนั่นเองนะครับ อาหารชนิดจมน้ำนะครับ หรือว่าอาหารลอยน้ำเนี่ยมันจะใช้เวลาหน่อยกว่าจะกุ้งกว่าจะหอยจะกินเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาบางทีมันพองนานเกินไปนะครับ ก็แนะนำเป็นอาหารที่จมน้ำนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือที่เขากินอยู่ประจำในตู้ก็คือพวกตะไคร่นะครับคราบเมือกปลาที่เกาะอยู่ตามตู้นั่นเองเขาก็จะกินนะครับ แต่อัตราการกิน ตะไคร่อะไรพวกนี้มันก็จะช้ากว่าพวกปลาซักเกอร์หรือว่าปลาน้ำผึ้งอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาเดินช้านะครับเคลื่อนที่ช้ามันก็เลยไม่เป็นอันตรายต่อปลานะครับเขาไปทำร้ายปลาไม่ค่อยได้นะครับทีนี้การใช้หอย แอปเปิลในการเลี้ยงเนี่ยมันข้อดีก็แน่นอนนะครับมันไม่ไปทำร้ายปลาแล้วก็ไม่สร้างความวุ่นวายในตู้ไม้น้ำนะครับไม่ไปลื้ออะไรมากมายนะครับฉะนั้นมันก็สามารถอยู่ได้ทั้งปลาทองปลาเล็กปลากัดหรือว่า พวกกุ้งเคฟิชนะครับเพราะว่าหอยชนิดนี้ก็เป็นอาหารให้กับกุ้งได้เหมือนกันหรือว่าแบบเขาขยายพันธุ์ได้รวดเร็วก็อาจจะเป็นอาหารของสัตว์อื่นเช่นไก่หรือว่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าส่วนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นิยมเอาไปให้ไก่หรือว่าสัตว์อื่นนะครับส่วนใหญ่ก็เอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่ายังได้รับความเป็นที่นิยมนะครับเนื่องจากสีสันนะครับแล้วก็อายุของเขาเนี่ยก็อายุไม่เยอะมากนะครับประมาณปี2ปีเนี่ยก็จะตายแล้วนะครับก็ สามารถขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับเราก็ทดแทนตรงนั้นไปนะครับแล้วก็ถ้า เพื่อนๆมีความคิดเห็นในการใช้หอยแอปเปิลยังไงบ้างนะครับก็ฝาก คอมเมนต์กันนะครับพูดคุยกันนะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับว่ามันเกิดปัญหาหรือว่ามีข้อดีอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้เราก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับโดเนทโดยการ ซื้อสินค้าของเราด้วยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ